18 วันนี้ชาวลัคนาราศีตุล งานรุ่งพุ่งกระฉูดสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ จะเป็นวันไหนห้ามพลาดไปเช็คด่วนกันได้เลย สวัสดีครับชาวตุลทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ได้เวลาแล้วครับมาวางแผนชีวิตในเรื่องการงานกันครับว่าในเดือนกุมภาพันธ์จะมีวันไหนบ้างที่โดดเด่นลงมือทำแล้วมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับและอาจารย์เกตเทวะก็จะใช้ดาวจันทร์เพราะดาวจันทร์เป็นตัวแทนเรื่องกรรมะก็คือการงานนะครับธุรกิจเจรจาติดต่อพบปะ service บริการเนี่ยต้องดูดาวจันทร์เลยนะครับและดาวจันทร์เนี่ยโคจรไวมากเพราะฉะนั้นต้องมาจับตามองกันก็จะเริ่มที่31มกราคม 19:50 น.ถึงวันที่2กุมภาพันธ์ 5:34 น.เห็นไหมลงเวลานาทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องวันนี้ต้องทำให้เยอะๆครับ2วันนี้นะดาวจันทร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงครับมั่นคงจากการทำงาน create งาน service งานพบปะเจรจาติดต่อในงานนะครับลงทุนเก็งกำไร Financial ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับสามารถที่จะพึงกระทำได้เห็นไหมพอเราได้วันดีๆแล้วเราไปลงมือทำอีกมันก็เกิดผลประกอบการหรือความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้นะและผมก็มีรีวิวสั้นๆว่าเนี่ยผมก็ทำไปแล้วนะครับในปีที่แล้วปรากฏว่าก็สมหวังในการเสี่ยงโชคเห็นไหมก็เรียกว่าเสี่ยงโชคลงทุนเก็งกำไร ติดต่อลูกค้าจะได้ feedback ที่ดีหรือปิด job ปิดดีลได้นั่นเองนะครับเพราะนั้นต้นเดือนมาดีรีบลุยรีบทำเลยนะครับ แต่ประเด็นอย่างนี้ครับก็ต้องบอกว่าที่ผมทายเนี่ยเป็นดาวจรบางคนเนี่ยโอ้โหประสบความสำเร็จในงานเยอะแยะมากมายได้โปรเจกต์100 ล้านอะไรอย่างเงี้ยบางคนได้แค่หลักพันเพราะอะไรรู้ไหมครับอันนี้ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับดาวจันทร์ตอนเกิดของท่านด้วยนะว่าดาวการงานท่านเด่นหรือเปล่าเช่นถ้าพระจันทร์ตอนเกิดของท่านเมื่อผูกดวงมาแล้วตามเว็บไซต์เนี่ยมีเยอะเลยนะเป็นโซนสีแดงครับอันนี้มีเกณฑ์จะได้มากและได้เยอะแต่ถ้าผูกมาเป็นสีน้ำเงินอ่ะก็ได้ลดหลั่นกันออกไปถ้าสูตรผูกดวงออกมาเป็นสีดำครับเลข2สีดำตกอริมรณะวินาศนะก็มีหนักมีเหนื่อยกันหน่อยนะกว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ผมทายเนี่ยอันนี้เป็นจังหวะเวลาที่ดีแล้วกันก็แปลว่าให้ท่านทำตามนี้ไปเลย2วันนี้ทำเยอะๆไว้ก่อนเดี๋ยวมีสิทธิ์ได้นะครับ ต่อมาครับดาวก็จะย้ายอีกแล้วครับ2กุมภาพันธ์ครับ 5:35 ถึง5กุมภาพันธ์ 5:14 น.นะครับ เห็นไหมก็คือ 3-4 เนี่ยเต็มๆเลยนะดาวจันทร์อยู่ในภพลาภะงานเป็นลาภะลาภะก็โชคลาภความสุขความสำเร็จความเจริญนะมีเกณฑ์จะได้งานและที่สำคัญดาวจันทร์ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ครับจันทร์เป็น11แท้แก่ลักษณ์ทรงศักดิ์แช่มช้อยจะเจริญยิ่งยศนาเห็นไหมเหมือนภาพกราฟิกกราฟขึ้นเลยเห็นไหมใน iPad ก็แปลว่างานการจะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ช่วงนี้ก็ต้องไปลุยไปทำไปนัดไปพบไปเจรจาไปติดต่อหรือเป็นลาภะจะเสี่ยงโชคก็มีมุมที่จะได้หรือจะลงทุนเก็งกำไรเอาเงินไปต่อเงินอะไรอย่างเงี้ย นักลงทุน investor ต่างๆนัก trader อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหก็เป็นวันที่ดีครับลงทุนถูกวันเนี่ยมีสิทธิ์จะร่ำจะรวยกันเลยนะเห็นไหมก็เอาไปวางแผนเอาไปใช้นะแล้วปฐมเกณฑ์ก็แปลว่าเป็นที่รักมีนะเมตตามหานิยมนะครับก็แปลว่าช่วงเนี้ยถ้าเราไปพบปะเจรจาติดต่อไลฟ์สดออนไลน์ทำคอนเทนต์โพสต์โซเชียลเยอะๆก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับ feedback ที่ดีหรือคนเขาเรียกว่าคลิปแตก ทะลุ ดาวดีแล้วถ้าเรามีบุญมาเสริมด้วยยิ่งดีครับเหมือนตรงกรอบสีแดงนี่ครับผมแนะนำให้สวดมหาเมตตาใหญ่สวดติดต่อกัน3เดือน เกิดเรื่องราวดีๆทั้งขายที่ดินได้และมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งครับเห็นไหมพลังเยอะมากแล้วก็เลยมีหนังสือสวดมนต์รวบรวมไว้ให้แล้วนะครับสวดได้เลยครับโอ้โหเรียกว่าจะได้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ก็ได้เป็นพลังบุญติดตามไปทุกภพทุกชาติปักไว้ให้แล้วนะครับท่านใดสนใจก็เลือกได้เลยหรือ จากลิงก์นี้ท่านอยากได้อะไรท่านไปต่อยอดในสิ่งที่ท่านต้องการมีเสิร์ฟท่านแน่นอนมี service เนี่ยผมก็ service อยู่เห็นไหมได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับดาวก็จะย้ายครับ อันนี้นะเว้นไว้หน่อยนะละเพราะว่าตอนนั้นตกเรือนวินาศ7กุมภาพันธ์ครับ บ่ายโมง 14 นาทีถึง9กุมภาพันธ์ 5 ทุ่ม 26 นาทีใครอยู่ต่างแดนต่างประเทศก็แปลงเวลาไปด้วยนะครับนี่เป็นเวลาของประเทศไทย ตนุครับงานทับตัวครับ ก็แปลว่ามีงานเข้ามา มากมีงานเข้ามาเยอะหรือเป็นวันที่เราต้องดีลงานเจรจางานพบปะในงานหรือ service แล้วได้ทิปเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนที่ทำงานเป็นอิสระเป็นฟรีแลนซ์เป็นผู้ประกอบการอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็เป็นจังหวะที่ดีจะได้ลูกค้าเข้า เพราะนั้นต้องไปนัดพบหรือจะไลฟ์สดเนี่ยก็คือทำจากตัวเองอ่ะแหละ ตัวเราจะเป็นบ่อกเกิดแห่งงานครับ เราจะได้งานที่ดีด้วยเพราะเป็นจุลจักรจุลจักรก็น้องๆมหาจักรก็ยิ่งใหญ่พอสมควรเลยนะเพราะนั้นอยากให้ไปลุยทำให้เต็มที่นะ7 ถึง 9นะครับ นะนี่คือวันดีๆที่จะประสบความสำเร็จให้กับคุณนะครับ ต่อมาครับดาวจันทร์ก็ย้ายอีกแล้วครับ9ครับกุมภาพันธ์ 5 ทุ่ม 27 นาทีถึง 12 กุมภาพันธ์ 10:58 นาทีครับ ตรงนี้ดีครับเพราะว่าดาวการงานสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระแปลว่าเงินนี่ก็หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองโอ้โหเพราะนั้นใครทำด้านสายการเงินลงทุน financial เสี่ยงโชคอะไรเงี้ยมีเกณฑ์จะได้ดีนะแต่อย่างที่บอกดาวจันทร์ดันได้ตำแหน่งเป็นนิจครับแสดงว่า ต้องไปแก้ปัญหาก่อนหรือต้องรอให้มันร่วงก่อนแล้วเราค่อยช้อนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันต้องมีเทคนิคนิดนึงหรือมีขั้นตอนมี process เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับก็จะได้ดิบได้ดีได้เหมือนกัน นะครับแต่ประเด็นก็คือผมก็มีสังฆทานครับอย่างดีเลยประณีตมากนะครับก็เรียกว่าไปเสริมบุญก็ได้เพราะดาวจันทร์อยู่ในเรือนการเงินก็จริงนะแต่ได้ตำแหน่งเป็นนิจไงถ้าทำบุญเพิ่มเสริมก็เป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้นนี่ขยายให้ใหญ่โตจะได้เห็นชัดปักไว้แล้วไปเลือกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วดาวก็จะย้ายอีกแล้วครับมาถึงตรงนี้แล้วครับ12 กุมภาพันธ์ 10:59 น.ถึงวันวาเลนไทน์ครับ14 กุมภาพันธ์ 4:14 น.ครับตรงนี้สำคัญมากนะครับในยุคดิจิตอลแบบนี้ครับยุคโซเชียลออนไลน์ไงเพราะดาวการงานอยู่ในภพสหัชชะครับงานมันต้องพบปะเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขายคนกลางในหน้าเดินทาง ไม่ไปในโลกแห่งความเป็นจริงก็ไปในโลกออนไลน์โพสต์ไปเห็นไหม และเดี๋ยวก็จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จคนก็จะเห็น เฟซ เพจก็จะดันอะไรอย่างเงี้ยอัลกอริทึมก็จะวิ่งคนก็จะมาลูกค้าก็จะเข้าเห็นไหมก็ได้อีกแล้วยิ่งดาว การงานเราไปอยู่ในบ้านราศีธนู ดาวพฤหัสโอ้โหยิ่งถ้ามีองค์ความรู้หรือวันนี้ไปติวไปเพิ่มเสริมเติมความรู้แล้วลงไปทำหรือทำตัวเหมือนผู้เชี่ยวชาญ expert อะไรเงี้ยเป็นโค้ชอย่างเงี้ยโอ้ยมีสิทธิ์จะประสบความสำเร็จได้นะครับเพราะฉะนั้น2วันนี้ต้องติดต่อพบปะเยอะๆยิ่งวันวาเลนไทน์ด้วยโอ้โหไปเลยครับผมมีความรักมามอบให้คุณความรักความหวังดีที่จะได้ผลิตภัณฑ์ดีๆไปเสริมให้กับตัวคุณอะไรอย่างเงี้ยหรือใครที่ทำงานประจำก็มีเกณฑ์ต้องไป communicate สื่อสารกับต่างแผนกก็ได้ประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้ไปได้เลยนะครับอย่า introvert นะครับมันไม่ได้อย่าติดไม่ค่อยจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ เนี่ยแล้วดาวจันทร์ก็ไปเล็งกับดาวพฤหัสอีกที่อยู่ในภพสุภะเห็นไหมโอ้โหผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ดีขนาดนี้อย่าช้านะครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ไว้ได้เลยนะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆส่งตรงถึงท่านบอกเลยว่าวันไหนดีไม่ดีอย่าง และดาวจันทร์ก็ได้ย้ายนะครับไปสู่ภพปุตตะครับวันที่17 กุมภาพันธ์ 7:46 น.ถึง19 กุมภาพันธ์ 14:48 น.นะครับเข้าภพปุตตะนะปุตตะหมายถึงโปรเจกต์โครงการงานต่างๆจะมีเข้ามา อย่างต่อเนื่องอย่างถล่มทลายเลยก็ได้ไปพบไปคุยเยอะๆยิ่งดีหรือปุตตะแปลว่าบริวารทีมงานครับเพราะนั้นถ้ามีทีมงานก็ให้ลูกน้องทำกระจายงานให้ทำ ปิดจ็อบปิดการขายได้ผลประกอบการเพิ่ม หรือทีมงานเราคือแพลตฟอร์มออนไลน์ครับสื่อโซเชียลต่างๆไปโพสต์ไปขายไปไลฟ์สดไปติดต่อได้อีกอยู่บ้านพระราหูเด่นภาคกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยหรือใช้ AI ช่วยในการทำงานจะส่งเสริมให้สำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้หมดเลยนะครับหรือมองเป็นการลงทุนเก็งกำไรเสี่ยงโชคโอ้โหอยู่บ้านพระราหูนี่ถ้าใจถึงกล้าเสี่ยงมีเกณฑ์จะได้มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับก็คือร่ำรวยนั่นเองนะ และที่พูดมาเนี่ย ถ้ามองเป็นการเสี่ยงโชคครับก็จะมีในแง่ของภพปุตตะแปลว่าเด็กใช่ไหมครับเพราะนั้นเราก็ต้องซื้อจาก คนอายุน้อยกว่าหรือ เทพที่เป็นเด็กครับพระพิฆเนศปางเด็ก ไอ้ไข่ส้มฉุนกุมารอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วที่พูดไปเนี่ยมีเคสจริงแล้วนะครับก็คือท่านนี้ครับมาดูดวงกับผมแล้วก็บอกว่าเนี่ยได้เลขจากที่อาจารย์บอกค่ะได้รางวัลได้เงินเกือบ 50,000 บาทนะครับทำยังไงครับก็บอกว่าได้จากเลขที่เป็นเด็กใช่ไหมแต่ไม่ได้ไปไหว้นะไป search เลยในวันที่ผมบอกเช่นเนี่ย17ถึง19 กุมภาพันธ์นี้ ก็ เข้าเน็ตเลยครับ Google แล้วก็บอกว่าเลขเด็ดจากพิธีบวงสรวงพระพิฆเนศปางเด็กครับอย่างนี้ก็มีนะครับและ AI ก็จะบอกมาว่าเนี่ยเลขเด่น662ครับก็ซื้อแล้วก็ถูกออกไปเมื่อวันที่17 กุมภาพันธ์นี่เองนะครับ17 มกราคมครับพูดกันอย่างนี้เลยนะเห็นไหมก็นี่เอาวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้ก็เกิดผลสำเร็จได้เงินจริงรวยจริงนะครับนะเพราะฉะนั้นใครได้อย่างนี้ก็เชิญทำตามได้เหมือนกันก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ แล้วก็ท่านนี้ก็มาดูดวงกับผมบอกว่าดูละเอียดมากๆค่ะไม่เร่งไม่รีบให้สีนำโชคเลขนำโชคบอกละเอียดยิบเลยค่ะนี่คือละเอียดแรกเลยนะ ต่อมาครับดาวก็จะย้ายครับ วันที่21 กุมภาพันธ์ 19:37 น.ถึง 23 กุมภาพันธ์ 4:49 น.ครับอยู่ในภพปัตตานีครับปัตตานีหมายถึง แฟนคู่หุ้นส่วนครับและได้ตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉงครับเห็นไหมขยันบู๊สู้ลุยมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้ก้อนใหญ่ก้อนโตงานใหญ่เลยนะครับหรือใครอยากมีคู่โสดอยู่ช่วงนี้2วันนี้ไป ทำงานเยอะๆเจรจาเยอะๆมีสิทธิ์ได้พบได้เจอคู่ก็ได้หรือคู่จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลในงานหรือใครมีหุ้นส่วนมี partner เนี่ยวัน2วันนี้ต้องมานัดคุยกันเจรจากันเดี๋ยวมันจะมีอะไรดีๆออกมาให้เราได้ เป็นเงินเป็นทองมากขึ้นประสบความสำเร็จเห็นไหมก็เอา2วันนี้ไปใช้อย่างแท้จริงหรือมีลูกค้าทำออนไลน์ทำโซเชียลทำคนเดียวเป็นอิสระฟรีแลนซ์โอ้โหดาวการงานเล็งเรามีงานเข้ามารีบทำขยันสู้เลยรับงานเยอะๆเดี๋ยวก็จะรวยได้เหมือนกันเห็นไหมไม่ว่าจะทางไหนก็เป็นอะไรที่ดีมากใน2วันนี้นะ แล้วท่านนี้ก็มาดูดวงกับผมบอกว่าบรรดาหมอดูมีอาจารย์เกตเทวาดูละเอียดมากสุดๆเลยนี่อันดับที่2เลยนะก็ให้ไว้ครับ แล้วนอกจากนี้เราต้องเรียกว่าอะไรครับพบปะเจอผู้คนมากในช่วง2วันนี้ใช่ไหมผมก็มีสีผึ้งครับนะครับเอาไปทาปากเจรจามหานิยมประสบความสำเร็จได้เหมือนกันก็ปักไว้ให้แล้วนะครับก็ไปเลือกได้เลยหรือต้องการสิ่งอื่นใดที่อยู่ในโลกออนไลน์มีให้หมดอยู่แล้วนะครับก็จากลิงก์นี้ท่านก็ไปต่อยอดได้เลยเช่นเดียวกันผมก็ยินดีเซิร์ฟท่านนะครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดครับ วันที่26กุมภาพันธ์ ตี 1:22 น.ถึง28กุมภาพันธ์ ตี 3:54 น.ครับ โอ้โหดาวการงานอยู่ในภพสุภะหมายถึงเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ นะครับ หรือ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือไป service บริการยิ่งดีคือการงานจะเจริญก้าวหน้ารุ่งโรจน์แล้วกันพูดคำนี้เลยก็ไปทำเยอะๆอยู่บ้านดาวพุธก็ต้องเจรจาติดต่อเยอะๆเห็นไหมนั้นไปได้เลยนะครับเป็นวันดีๆอยากให้ลงมือทำเยอะๆจะได้มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะแล้วถามว่าแล้วเดือนหน้าทำอย่างไรมีนาคมก็กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ไว้ได้เลยเพราะเดี๋ยวผมก็จะทำล่วงหน้าให้ถ้าก็ไปฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนนัดก่อนรวยก่อนได้เลยนะครับตามนี้เนาะ แล้วก็ท่านใดอยากดูดวงกับผมครับ อันนี้ครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวารู้สึกดีมากๆอาจารย์ทำนายละเอียดครับนี่ละเอียด3แฮตทริกแล้วนะนั่นแน่นอนท่านนึกถึงความละเอียดจองมาได้เลยนะครับ บอกวันเลิกดีวันควรเลี่ยงไงเนี่ยกำลังบอกอยู่ว่าที่ผมพูดเนี่ยวันดีๆไปลุยทำได้เลยมันมีเกณฑ์แต่ประสบความสำเร็จลงทุนเก็งกำไรและมีมุมที่จะได้ง่ายขึ้นแต่วันไหนไม่ได้พูดก็เตรียมแผนซ้อนแผนไว้หน่อยหรือไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยถ้าเลือกได้นะครับนะอันนี้ ต้องบอกและให้ข้อควรระวังสีตัวเลขครบถ้วนมองว่าคุ้มค่าเกินราคาไปมากค่าครูอยู่ที่999 บาทเท่านั้นครับใครพร้อมใครไม่ติดจองมาได้เลยเพราะว่าบางคนก็ได้ดูภายใน 2-3 ชั่วโมงหลังจองมาแต่ต้องจองมาก่อนนะครับและ ช้าสุดก็ไม่เกิน24 ชั่วโมงหลังจองมาผม full time แล้วนะครับยินดีนะดูเจาะลึกให้ท่านได้เลยนะครับและผมก็จะมีดูแบบรายครั้งแบบนี้เนาะแล้วก็ดูแบบราย6 เดือนครับ แล้วท่านนี้มาดูเป็นรายครั้งเสร็จแล้วอยากดูแบบรายครึ่งปีก็คือผมก็ทำคลิปส่งให้ทุกเดือนทุกเดือนเลยนะครับแล้วปรากฏว่าในคลิปที่ผมทำไปอ่ะก็บอกว่าจะมีโชคท่านนี้ก็บอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์อยากให้รู้ว่าถูกลอตเตอรี่ 5,000 US ดอลลาร์ก็เป็นแสนแสนบาทไทยเลยนะเมื่อ2 วันก่อนอาจารย์ดูให้แม่นมากค่ะขอให้มีโชคลาภแบบนี้ตลอดไปนะครับว่า เนี่ยยินดีด้วยเห็นไหมเพราะฉะนั้นคนเก่าคนใหม่อยากดูแบบราย6 เดือนครึ่งปีบ้างทำอย่างไรก็ add ไลน์หรือทักมาในไลน์แล้วบอกขอเป็นราย6 เดือนเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดถ้ารับกันได้เดี๋ยวเราก็ดูให้อะไรแบบนี้เลยนะครับนะก็ยินดีก็ฝากไว้เนาะแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปครับจะมีบอกว่า ได้มีภาพรูปดวงเอาไว้เป็นวอลเปเปอร์มือถือมงคลดีอย่างไรฟังให้จบตามนี้ได้เลยครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี 9824823158 นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ
ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบ360องศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิด10ดาวจร10อีก12เรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีก8ช่องครับแล้วก็ฤกษ์เกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาฤกษ์อีก9ฤกษ์ครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า 86,400 แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับ999 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายใน24ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ ท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดู จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ และอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง 199 บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน 199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
และตอนนี้ครับ จับตาการตลาดสายมูครับ เรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับ อาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่ หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวง เพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้น มามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ อย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับ ก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถ โอ้โห เพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับ ขายรถดีมากนะครับ เพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ add ไลน์ @greattewa65 พิมพ์ว่าออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับ อย่าลืมครับ รับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับ ไปชมกันต่อได้เลยนะ และท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับ และอย่าลืมครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้และรอดก่อนครับ แล้วพบกันครับ อาจารย์เกตเทวา